ผมเชื่อว่าทุกคนมีฝัน ผมก็เหมือนกัน ฝันอยากมีรถสักคัน
กี้กี้อย่ามัวแต่เล่นสิลูก เดี๋ยวก็ไปโรงเรียนไม่ทันหรอก
ใครจะเชื่อว่าในศักนานาต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ชอบด้วยตัวของผมเอง 6 เดือนกับการขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง และฝันที่ผมอยากได้ใกล้จะเป็นจริง
กี้กี้ทำไมลูกทำแบบนี้อ่ะอย่าอยู่เมืองไทยเลย
จะอยู่ที่ไหน ถ้าเป้าหมายที่วางไว้ยังไปไม่ถึง ไม่มีวันที่จะล้มเลิก ไม่ถอย และไม่เคยใช้ต้นทุนชีวิตที่ผมมีมาตั้งแต่เกิด ผมเริ่มจากศูนย์ คุณก็เริ่มจากศูนย์ได้ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน กระทิงแดง